สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถเข้าใหม่นะครับ คันนี้ Rocket 3 Rocket TR นะครับ เป็นตัว Black คันนี้เป็นตัว Limited นะครับ มี 1,000 คันทั่วโลกนะครับ ในประเทศไทยมี 12 คัน ทุกแต่ละคันจะมี Certificate ให้นะครับ คันนี้วิ่งมาแล้ว 1,454 กิโล วิ่งน้อยสภาพสวยนะครับ รถ Limited สวยๆเลย เป็นสีดำนะครับ เป็นตัว Rocket TR Black เครื่อง 2,500 cc สภาพสวยใหม่ๆเลยนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี 2022 นะครับ เจ้าของเดียวออกศูนย์ซื้อเงินสดมาเลย สภาพสวยๆ มีของแต่งมาแล้ว คันนี้ได้ท่อซาร์ดนะครับ ชุดท่อซาร์ด ยางหน้าหลังเลยเพียบๆเลยนะครับ เป็น A1 c r o p b a นะครับ ยางหน้าหลังใหญ่มากนะครับ สภาพสวย Rocket น่าจะเป็นเครื่องไซส์ใหญ่มากๆนะครับ 3 สูบ 2,500 cc มีการ์ดหม้อน้ำแต่งมาแล้วนะครับของ Triumph บังโคลนหน้าเป็นคาร์บอนนะครับ สภาพสวยๆ เท่ๆ คันมาหึมาเลยนะครับ คันนี้ เป็น Triumph ที่ใหญ่จริงๆ เป็น Big Block ของทาง Triumph นะครับ สภาพสวยๆ เลยพร้อมใช้งาน รถจอดอยู่ในซอยบรมราชชนนี 99 นะครับ แวะเข้ามาชมกันได้เลยที่ร้าน KP Pro Superbike นี่ครับตัว Black เป็นฉีดเฉดนะครับ สีดำเงากับด้านด้าน เบาะสวยๆนะครับ รถดูแลรักษามาอย่างดีนะครับ สภาพสวยๆเลยประหยัดกว่าซื้อมือหนึ่ง เยอะเลยนะครับ ตอนนี้หามือหนึ่งก็ไม่มีด้วยนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูสักนิดครับ เป็นเครื่อง Big Block ที่สภาพสวยๆเลยนะครับ เสียงเพราะๆแน่นๆเลย ใครสนใจนะครับคันนี้หรือว่ารถสวยๆของที่ร้านเรานะครับ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ kpprosuperbike.com หรือว่า Facebook IG Line ของทางร้านนะครับ KP Pro Superbike ทุกช่องทางเรามีเบอร์โทรทิ้งไว้ให้แล้วครับ โทรเข้ามาได้เลยไม่ต้องเกรงใจ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม Channel YouTube ของร้านเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ